สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งกับลูคาเอลหรือโอ Game Memory นะครับ แล้ววันนี้เรากลับมาที่ Metria กันอีกครั้งหนึ่งครับผมก็ นะ ฉากมันเปลี่ยนไปเนาะ <laughs> ครับผมก็ ผมก็ไปเล่นเองมานะ เออ ก็หลังจากไอ้นี่นะครับผมที่เรา หลังจากที่ไอ้นี่ ความเดิมหลังจากตอนที่แล้วแล้วกันเนาะเออ ก็คือไปนอนแล้วตื่นมา กลายเป็นว่าอ้าวน้องหายตัวไปเว้ย อืม แล้วพอน้องหายตัวไปใช่ไหม พอน้องหายตัวไปก็แบบว่าอ้าวเฮ้ย ไอ้ลูคัสก็บอกว่าเฮ้ย มันไอ้ลูคัสนี่เป็นพวกคิดแนว คิดในแง่ลบอะนะเออก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็น เป็นไอ้นี่ไอ้อาลูน้องอาลูเป็นคนทำหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนไปไหนเนี่ย กลับมาที่นี่หรือเปล่า นั่นแหละอาลูเป็นคนลักพาตัวน้องไปหรือเปล่าแต่ที่ไหนได้ครับผมน้องออกมาเก็บของใช่ไหมแล้วโดน แล้วโดนไอ้พวกนั่นน่ะ ไอ้พวกที่หาทหารที่มาโจมตีเราอ่ะเออลักพาตัวไปเว้ย แล้วก็นั่นแหละ หลังจากนั้นก็ผมก็รู้ว่าอ้าวเฮ้ยมันมี มีอาวุธต้องสาปด้วยแล้วไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกทหารเนี่ยมันได้ทหารมันได้อาวุธต้องสาปมาจาก กระทรวงเออ นั่นแหละนะ แล้วเอามาโจมตีเราแล้วเราก็จัดการพวกมันได้แล้วหลังจากนั้นไอ้อาวุธต้องสาปก็ตกพื้นใช่ไหมแล้วมี monster ของที่นี่แหละ หยิบมอนไอ้หยิบอาวุธต้องสาปมาแล้วนำทางเรามาที่นี่เว้ยแล้วเราก็มารู้อีกทีนึงว่าที่เนี่ยเป็นมิติที่อยู่นอกเหนือกาลเวลาและ เอ่อ มิติ กาลเวลามิติเออ ไอคน แล้วก็รู้ความจริงอีกอันนึงว่าตอนที่เราถูกส่งมา ออกนอกปราสาทมาน่ะเป็นคนไม่ใช่เป็นการกระทำของ ผู้ครอบครองที่นี่ เขาอยากจะช่วยลีโอคนเดียวแต่พอดีลูคัสติดร่างแหมาด้วย <laughs> ประมาณนั้น เออแล้วตอนนี้ก็ ครับผมระบบสร้างบ้านก็เปิดขึ้นแล้วครับผมอืมก็ประมาณนั้น ผมผมสรุปเข้าใจไหมเนี่ย สรุปก็คือง่ายๆเลยเนาะเออตื่นมาน้องหายตัวไปแล้วเราก็ตามไปช่วยน้องครับผมแล้วก็เคลียร์เรื่องอาลูว่าเอออาลูเป็นคนดีแล้วก็มาโผล่ที่นี่ เพราะว่าถูกเพราะว่าอาวุธเพราะพวกมันพวกศัตรูมีอาวุธต้องสาป เออเลยใช้เวทมนต์ได้ ควบคุม monster แล้วแล้วเราก็ตาม อาวุธต้องสาปมาถึงที่นี่แล้วมารู้ว่าเออเจ้าของที่นี่เป็นคนช่วยเราไว้อืมแล้วก็เขาบอกว่าเออเนี่ยอยู่ที่นี่ไปได้เลย สรุปที่นี่คือเป็นบ้านเราเออ alright time set off อ่ะฮะก็คือเนี่ยครับผมเราก็ตกลงกันแล้ว คือ พวกนี้ตกลงกันแล้วนะว่าจะร่วมทีมกันแล้วไปช่วยอาณาจักร ไปช่วยเจ้าหญิงเนาะเออ อืมฮึ อ่าฮะ อ่าฮะมันตอนเออบิดยัต ลูคัส อ่าฮะ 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 It's a big city where อ่าฮะ ก็คือสรุปคือจะให้ไปที่นี่ก่อน เราจะไปเมืองหลวงของที่นี่แต่ว่าเฮ้ย ซวยแล้วครับผมเพราะว่ามันเป็นเมืองหลวงของฝั่งศัตรูครับผม อืมแต่ว่าเราจะไปหาข้อมูลกันที่นู่นนะ อืม ก็คือ อาณาไอ กษัตริย์ของอาณาจักรที่เรากำลังจะไปตอนเนี้ยมันเป็นคนส่งทหารไปมาโจมตีเราเว้ยเออ เออนั่นแหละแล้วตอนนี้พวกมันกำลังตามหาพวกเราอยู่อยากรู้ว่าพวกเราเป็นใครทำไมถึงไปทำไม่ใช่สิก็คือมันส่งทหารออกมาเพื่อมาเก็บสวยอ่ะ แล้วเราก็ทำลายกองกอง กองเก็บสวยนั้นไปพวกนั้นเลยอยากรู้ว่าเราเป็นใคร เออ แล้วตอนนี้เรากำลังจะไปรังของพวกมันเลย <laughs> เพื่อไปตามหาข้อมูลของอาณาจักรเราเนอะเออ อืม โอเค อือฮึ ก็จะไปที่นั่นกันครับอือฮึ อือฮึ โอเค อือฮึ ก็ต้องเดินกันนิดนึงอืม เอานี่ไงสอนสอนกันขุดแร่แล้วเออ อืมได้ขุดแร่แล้วครับผมตรงนี้ ก็คือที่นี่นะ ก็ประมาณว่า ถ้าเกิดอยากจะสร้างบ้านที่นี่ใช้หรือสร้างบ้านสร้างอาวุธที่นี่นี่ต้องใช้ไม้เยอะมากอ่ะเออเพราะฉะนั้นใครที่เล่นเกมนี้ก็ ขุดหาไม้ไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวก่อนต้องไปทางไหนเนี่ย โจเบียแคนยอน อยู่ไหนวะ อ๋อมันอยู่ที่นี่ใช่ไหม คือ warp ไปยังไงวะเนี่ย เช็ค minimap มีมี warp มาตรงนี้ได้อย่างเดียวเหรอ อืม เนี่ยโอ้โหมือถือผมเริ่มร้อนอีกแล้วนี่เพิ่งไลฟ์ไปแป๊บเดียวเอง เออ แล้วแบบว่าคือผม อย่างนี้เลยฮะ ขนาดเล่นเกมเล่นเองนะ แบบไม่ไลฟ์อะ ก็ มือถือก็เริ่มร้อนอย่างรวดเร็วเลยอะ ผมแบบ เฮ้ย นี่เป็นเพราะผมไปปรับแต่งให้มันกราฟิกสูงสุดหรือเปล่า แต่ Genshin Impact ยังไม่เป็นเลยอะ เกมอื่นไม่เป็นขนาดนี้อ่ะ เกมนี้แบบแป๊บเดียวร้อน ละอุเลย อืม ก็ครับผมบอกได้เลยว่าเกมนี้คงอยู่ได้ไม่นาน ก็ มันก็น่าจะไม่นานแหละ เพราะว่าผมเองก็แบบ เฮ้ย ถามจริงอะไร เนื้อหาแบบแย่มาก <laughs> กร่อยมาก โอ้ดู frame rate ตกแล้วเต็มๆเลย อ้าว ได้ที่ warp ใหม่แล้ว เรียบร้อย โอ้โห ต้องวิ่งไกลขนาดไหนกันเนี่ย นี่ไอ้พวกนี้เก็บเก็บไว้ครับผม เก็บเก็บไว้ โอ้โห แล้วต้อง ต้องหาขวานอันดับสองมา อ่า อืม อืม เกิดอะไรขึ้นฮะ monster เหรอฮึ เอ้า ไอหมอนี่โดน monster ลุมอยู่ เราก็จะไปช่วยครับผม เฮ้ย Dark Sense เหรอ เดี๋ยวก่อน ก็คือน้องก็ไอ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 นั่นก็เป็นไอนี่นะ เป็นอามนุษย์เหมือนกันใช่ไหมล่ะ ปึ๊บเขาให้ อืม อืมฮึ อืม ลุงก็แบบเทพมาก อือ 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 พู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  อืม ไม่ต้องอะไรมาก มองไป จะว่าไปผมเล่นมาตั้งนานเนี่ยยังไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายของสองคนนี้เลยนะ ไม่เป็นไรเนาะ อ่าไม่เป็นไรครับ ขอบใจที่ช่วยนะ อือฮึ อืม เออ มาทำอะไรที่นี่ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับผม ก็คือไอ้ลูคัสก็แบบว่าเป็นพวกมองโลกในแง่ร้ายก็แบบมองจิกกัดเชียว แล้วก็ถามเลยนะมาทำอะไรที่นี่ฮึโอ้เดี๋ยวกับสืบสวนสอบสวน อืม แล้วอันนี้บอกเฮ้ยโหไอ้หมอนั่นน่ะทำตามองดีๆหน่อยดิโอ้โหมองจัดเอาเรื่องเลย อืม แล้วเราก็ทำหน้าที่ไกลเกลี่ยตามเคย เออ อือฮึ อือฮึอ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ ก็แนะนำตัว โอ้โหไม่มี มีกระพริบตาใส่ด้วย โอ้โห อืมก็แนะนำตัวกันครับผม อืม <laughs> น้องอาลูแบบว่า เออ เรียบร้อยครับผม จัดไป ไอหมอนี่ <laughs> ทาเกชิใช่ไหมไอไอเนี่ยเอ่อโปเกมอนอ่ะ <laughs> โอเคเออไม่ใช่ ชื่อทาเกชิปะวะไม่รู้ดิไอคนนั่นอ่ะ เจ้าไอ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  ยิมยิม ยิม ยิมหินอ่ะ เออช่างมันกลับมานี่ดีกว่า ครับผมช่างเป็นสาวน้อยที่งดงามเลยเช่นนี้ ประมาณนั้น ครับผมก็คือ อ่าฮะ ก็นั่นแหละนะ ก็แนะนำตัวกันครับผม อืม my life but I have such a village ครับผมไม่อยากเชื่อว่าพวกคุณมีบุญคุณช่วยชีวิตฉันและยังมีฉันยังมีโอกาสได้เจอสาวสวยอย่างพวกคุณอีกอืมฉันนี่ช่างโชคดีเลยเช่นนี้ อือฮึ ชวนออกเดทเลย กินอาหารเที่ยงกันเถอะนะ ไม่เอา อืม อะไรกันมาเนี่ย ช่างเป็นผู้ช่างหน้าไม่อายซะเลย เคกะโหลกซะหนึ่งที <laughs> เรียบร้อย โดน โดนพ่อเล่น ไปจีบลูกสาวเขาต่อหน้าพ่อเลย เออ อ่าฮะ อ่าอ่าฮะ อืมฮึก็พอพอเจอสาวสวยเป็นอย่างนี้มาตลอดนะขอโทษจริงๆ เอ่มนายกับเรานี่ไปกันได้แน่นอนพวก <laughs> อือฮึ อ่าฮะ ชื่อเรียกเขาว่าดีโดดีโน่อ่าฮะ อ่าทำไมถึงโดน monster โจมตีอ๋อฮะ อ่าฮะ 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 ฟู้ด อ่าฮะ อือหือ อ๋อก็คือมาหาอาหารนั่นแหละอืม อือฮึ มีเหมืองอยู่แถวแถวนี้ครับผม อือฮึ อ่าฮะก็คือไปทางเดียวกันนะทำไมไม่มากับเราล่ะอืม อือฮึ เออก็คือมันมีทางอื่นที่ดีกว่านะเออที่จะไปที่ถึงที่เป้าหมายของเราเนี่ยทำไมถึงมาทางนี้ล่ะ เพราะว่า เฮ้ยลิโน่ไม่ต้องไปบอกเขาประมาณนั้น เออไม่ใช่ว่า ไม่ใช่เราไม่จำเป็นต้องไปบอกทุกสิ่งทุกอย่างให้เขารู้จริงอือฮึ เออเรื่องของเจ้าหญิงเก็บเก็บไว้ ทำไมอ่ะ เออ ก็คือการบอกข้อมูลที่ไม่สำคัญอาจจะนำไปสู่ความ เอ่อ ความเข้าใจผิดได้หรือความความเออนั่นแหละความเข้าใจผิดได้หรือข้อมูล ต้องบอกยังไงดี ก็คือมันไม่จำเป็นอะเออประมาณนั้นเออไม่จำเป็นต้องบอกข้อมูลทั้งหมดไป อืมเลือกข้อมูลที่จะบอกไปให้ดีๆถูกต้องครับผมอืม อืม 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 อืมอืมสรุปคือเราจะช่วยเขาหาอาหารแล้วเดี๋ยวเขาจะนำทางให้เรา อือฮึ ก็นั่นแหละช่วยเขาหาอาหารก่อนอืม เออ เร็วเฮ้อะไม่จำเป็นต้องน้ำเยอะขนาดนี้ก็ได้นะจริงๆอ่ะ อืม น้ำเยอะเยอะ อืมก็ครับผมก่อนที่จะไปลุยกันต่อ ก็จะป้องกันสักหน่อย อืมฮึ ก็อันนี้ผมได้มามาพอสมควรแล้วเนาะมาเอานี้ดีกว่า ข้ามเลยเกลือเต็มเต็ม โอ้โหอย่างเกลือ เออ ไม่เป็นไรได้น้องมา ได้น้องมาก็โอเค Awaken อ้าวเพิ่งมาสอน Awaken อะไรตอนนี้ผม Awaken ไปตั้งตั้งหลายรอบแล้วนะ เออเพิ่งมาสอน Awaken อะไรตอนนี้เดี๋ยวก่อนเลยว่ายี่สิบตอนไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน Unlock เหรอ Win Magic Stone อ้าวไปหาจากไหนวะเนี่ย น่าจะเป็นน่าจะไปหาจากไอ้นี่ครับผมเอ่อ dungeon ประจำวันน่ะแหละ แต่ตอนนี้ dungeon ประจำวันยังไม่เปิดมั้ง อ่าฮะ ชุบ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  เอาเปลี่ยนตัวสิ เปลี่ยนตัวสิโอ้โห อ้าว ผมกดเปลี่ยนตัวตั้งหลายทีไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะ อ้าวเดี๋ยวก่อน อืมเอาล่วงเอาเฮ้ยแล้ว ทำไมครั้งนี้ถึง collect beat me แล้ว ผมตีไปตั้งหลายตัวไม่เห็นไม่ไม่เห็นได้อะไรเลยวะ ก็คือเอ้าหรือพวกนี้ หืม ชึบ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  โอ้นี่เพิ่งได้ใช้ท่าโอ้โหพืช อย่างแรง เพิ่งได้ใช้ท่าครั้งแรกเดี๋ยวก่อน อืมอืม อืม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  อะไรเนี่ย อืม หลบช้าไปหรือเปล่าวะเนี่ย อืม เดี๋ยวก่อนบีดนี้ แล้วไปหาจากไหนอะเนี่ย ก็เข้าใจอยู่หรอกว่าต้องหาอาหารให้นะ แต่ปัญหาคือต้องหาจากไหนล่ะเนี่ย อือหือ โอ้น้อง อ้าว คือทำอะไรได้เนี่ย คือไปหาจากไหน โอ้ ผมลืมไปตรงนี้ ไหนดูสิ โอ้โห อย่างเท่ คือ เอ้า ตีหมาพวกนี้ ต้องตีจนกว่าอาหารกว่าเนื้อมันจะตก อืม ขอบใจเลย อืม บืบ โห ไม่ตาย โอ้ ตรงนี้มีสามตัว อือ อืม ตรงนี้มันดีอย่างนี้นี่เองอะ แบบท่าหมู่เยอะ อืม มันเลสปอนเร็วมาก อืม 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 อะไรไม่ตกเลยเหรอ จริงอ่ะ หรือต้อง หรือตีพวกนี้ผิด ผมตีผิดตัวปะเนี่ย เอ้า โห ทำไม skill แบบ regen ช้าจังเลยวะ อืม เออ จะว่าไป อ๋อ ได้แล้ว อืม เออ ใช่ บื้อเอ้ย อะไรเนี่ย โอ้แล้วแบบมัน respawn กันทีเป็นอย่างนี้เลยนะ อืมฮึ วึบ อืมฮึ โอ้โห โห แบบว่า ของมันจะหายากไปไหนอะถามจริง โอเคได้แล้ว โอ้โห กว่าจะได้ อืม นั่นแหละได้แล้วไปเถอะ Head to แล้วไปทางไหนนี่ น่าจะเป็นทางนี้ โอ้โห มือถือ โคตรร้อนอ่ะ อืม โอ้ โห มือถือผมร้อนมากอะตอนเนี้ย โอ้โห คือเกม ถ้าเกิดไม่รวมเนื้อเรื่องนะ หลายๆอย่างมันก็ดูน่าสนใจดีอ่ะ อืม แต่ผมคิดว่าผมกลับไปเกนชินดีกว่า <laughs> อ่าฮะ อ่าฮะ นี่ก็ถามเกี่ยวกับที่นี่เนาะ ไม่น่ามีอะไรข้ามเลย เสียเวลา คุยกันเรื่องจิปาถะ อืม กว่าจะเข้าเรื่องกันแต่ละทีแบบว่านานมาก กลับดีกว่า กลับดีกว่า เออ แล้วดูซิ มี มันมี dungeon ประจำวันอยู่นี่ เอ ไอ้ dungeon ประจำวันมันอยู่ไหนนะ นิม blacksmith เออ จะว่าไป blacksmith ดูที่มันทำอาวุธหน่อยดิ เกียร์ เออ ครับ เกียร์ อือฮึ เรียบร้อย tier one คือมันผมไม่แน่ใจว่ากดผิด rise level เพื่อผิดตัวนะเรานะ formation ไม่ใช่ เอ้ย บอร์ด เออ คือ ทุกทุกตัวใช้อาวุธอันเดียวกันหมดเลยเหรอ ประมาณนั้นเหรอ เออ เมื่อกี้ผมกดกาชาปองไปแล้วใช่ไหมโหแบบเกลือ มันจะเกลืออะไรกันขนาดนี้ ของก็ไม่มี ว้าว สุดยอดไปเลย มีอัปเกรด tools ด้วย อืม มาซ่อมคงซ่อมของได้ที่นี่นะ เออ มี มันจะมีให้ มีให้กด repair อยู่อ่ะ อืม โอ้โห แล้วแหวนอะไรใช้ไม้ทำวะเนี่ย อ๋อโอ้แหวนไม้ เข้าใจได้อยู่ ผมก็นี่มีอัพกงอัปเกรด เลือก แล้ว แล้วใช้ material อะไรวะเนี่ย มันน่าจะมีบอกหน่อยนะว่าใช้ material อะไร add material ไม่มีนะ ไหนลองสร้างมาอีกอันหนึ่งสิ อืม อัปเกรด select อ้าว ไม่ได้ อะไรวะ เนี่ย tools เนี่ยมีกด repair นะ เออ เราใช้สอง ผมขอแนะนำว่าใช้ให้มันคุ้มก่อนแล้วค่อย แล้วค่อยว่ากันนะ เพราะว่ามันไม่ว่าจะน้อยจะมากขนาดไหน มันใช้แค่สองหมดเลย เท่าที่ผมเห็นนะนะ อืม อืม refine อืม เออ เออ ช่างมัน ผมขี้เกียจไปนั่งไอ้นี่ ทำอาหาร Blacksmith Diner ก็น่าจะอยู่ที่นี่ Dungeon อ่าฮะ อ่า ไอหมอนี่ หมอนี่เป็นคนไอ้นี่ เป็นคน เออ เนี่ย อัปเกรดของทั้งหลายแหล่ เนี่ยก็เอาของทั้งหลายแหล่มาอัปเกรดกับไอหมอนี่ สามารถอัปเกรดชง อัปเกรด shop อะไรได้ แล้ว dungeon มันอยู่ไหนเนี่ย ผมจำไม่ได้ General Store Buy มีอะไรซื้อมั่ง โอ้โห มีแค่นี้ เดี๋ยวก่อนมันอยู่ที่นี่หรือเปล่าเนี่ย หรือว่าผมต้องสร้าง dungeon ขึ้นมาเอง Blacksmith Dining General Alchemy Basement อืม หรือต้องขึ้นไปชั้นสองกันนะ อ่า นี่ไง อยู่นี่ โอเค dungeon อยู่นี่ครับผม dungeon ประจำวัน อ่าฮะ บอส dungeon เลเวลสามสิบ รอไปก่อน รอไปก่อน นี่เลเวลยี่สิบ มีเอาพวกเอาวงอาวุธนะ อ้าว แล้วเข้าไม่ได้อ่ะ แต่ซิคือเพราะ ซี พี ต่ำไปเหรอ กดเข้าไปยังไงเนี่ย ยังเข้าไม่ได้เหรอ อ่ะ นี่ เดี๋ยวก่อน เพราะอะไรอ่ะ Condition is not met level ยี่สิบ เดี๋ยวก่อน อ๋อ หมายถึง เลเวลตัวละคร ไม่ใช่ เลเวลไอ้นี่ ไอ ดี ผม อ๋อ ต้อง เลเวล ไอ ดี ยี่สิบ ก่อน บ้าแล้ว เออ บ้าแล้ว ขี้เกียจเล่นจนถึงตอนนั้นน่ะ นี่ครับผม ไอ้คนนี้แหละที่ช่วยเราไว้นะ เออ เออ โอเคครับผม สำหรับเกมนี้ก็นั่นแหละ ขอไว้แค่นี้ครับผม เออ ไม่มีอะไรมากนะ เนื้อหามันทำให้ดีกว่านี้ได้นะ แต่มันไม่ยอมทำเนาะ เออ ไม่เป็นไรครับผม อืม ไม่ว่ากัน เออ สำหรับเกมนี้ก็นั่นแหละครับผม ไว้แค่นี้แหละ แล้วไว้เจอกันครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ